หวะนี้ไหลแน่นอนครับ คิว มีคิวนะ ไหลไปเพื่อน วายต่อ วายออกมาด้วยนะ A Q อ่า ยาวไปเพื่อนอย่างนี้ยาวไป ไม่ต้องเยอะหรอก ไม่ต้องเยอะหรอก แต่ไหลไม่หยุดอ่ะ ไหลน้อยๆแต่ไหลไม่หยุดอ่ะเพื่อน มันต้องอย่างนั้นดิครับ มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน เก้าร้อย โอ้ยฟุ้ง อย่างนี้ฟุ้งนะเพื่อน อย่างนี้ฟุ้งนะเพื่อนโดนแน่นอน รับประกันว่าโดนแน่นอนครับเพื่อน แตกมาสามหมื่นสี่อ่ะ ไอ้หนู ไอ้หนูยังไงลูก ไอ้หนู ปิด ปิด คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ Rise of Apollo นะ เทพเทพ เราจะมาเล่นกับเทพกันนะวันนี้นะ ค่าย pg เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ค่าย pg เหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ลองเล่นไว้นะ แม่งไหลไปคูณห้านะ มา เหมือนเดิมนะเพื่อนสูตรเรานะ สูตรเรานะเพื่อน ตอนนี้สามนาทีอยู่นะ นาทีที่สี่แล้วครับ เพิ่มเบ็ดนะ <coughs> ไป ขอน้ำหน่อยครับ เข้าอีกแล้วเพื่อน ไหลอีกแล้วเพื่อน ไหลอีกแล้วเพื่อน สามสิบแปดบาท ผมว่าไหลดีอยู่นะเพื่อน สี่นาทีแล้ว เพิ่มเบ็ดไปครับ เพิ่มเบ็ดไปครับเพื่อน เพิ่มเบ็ดแล้วหวดครับ อื้อหือ นิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ อืม ไป ค่อยๆไหลกันไปนะเพื่อนนะ ค่อยๆไหลกันไปนะ เรามาดูนะ เทพจะให้เรา เทพจะเทพกว่าเรา หรือเราจะเทพกว่าเทพนะเพื่อนนะเพื่อนนะ มา ค่อยๆไปนะเพื่อน ไหลไหม ไหลไหม โอ้โห ไหลแม่ร่า ไหลแม่ร่า มาครับ มาครับ นาทีที่ห้าครับผม เพิ่มเบ็ดครับ ตันแค่สี่สิบพอนะเพื่อน เราจะตั้งไว้ตันแค่สี่สิบนะ ตันที่เบ็ดสี่สิบนะ โอ้โห จะรั่วนะ คอมดับ ไอ้บ้าเอ้ย คอมดับ โอ้โห รับนาทีกันไม่ถูกเลยทีนี้ รับนาทีกันไม่ถูกเลย เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน โอ้โห เน่อเลย ออกเน่อเลยทีนี้ ไหล ไหลลูกไหลมา โอ้โหไม่ไหล อืม มา ตันแล้ว มันตันแล้วเพื่อนบูเลย ในเมื่อมันตันแล้วเราก็บูครับ ในเมื่อมันตันแล้วเราก็บูเลยเพื่อน สี่ช่องนะ มา มาครับ มา มา อือหือ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งไหล ไหลไปเพื่อน และจังหวะนี้ไหลแน่นอนครับคิวมีคิวนะไหลไปเพื่อน วายต่อ วายออกมาด้วยนะ A Q อ่ายาวไปเพื่อนอย่างนี้ยาวไป ไม่ต้องเยอะหรอกไม่ต้องเยอะหรอกแต่ไหลไม่หยุดอ่ะ ไหลน้อยๆแต่ไหลไม่หยุดอ่ะเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิครับ มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนเก้าร้อย มา แล้วยังเหลืออีกสิบ free spin นะเพื่อน ไปดิครับ คิวอือหือ มาครับมาครับ เจเจตลินครับ อือหือ เอาเอเข้าติดกันนะเพื่อนนะมา มา เอาย่า ย่านะเพื่อน ย่าไหลมานะอย่างนี้นะ โอ้ยฟุ้งอย่างนี้ฟุ้งนะเพื่อน อย่างนี้ฟุ้งนะเพื่อนโดนแน่นอนรับประกันว่าโดนแน่นอนครับเพื่อนแตกมาสามหมื่นสี่อ่ะไอ้หนูไอ้หนูยังไงลูก ไอ้หนู ปิด ปิด ไปต่อไหมอย่างเงี้ย หนูจะไปต่อไหมลูก อือหือแล้วเหลือค่าสปินนะเพื่อน สามหมื่นสี่ น้ำตาจะไหล อือหือ เชี่ยขนลุก อือหือ ขนลุกเลยเพื่อน อือหือสามหมื่นสี่ไอ้บ้า บ้าจริงเชียวสามหมื่นสี่อะไรครับอะไรครับเนี่ย สามหมื่นสี่ ผมบอกแล้วเมื่อกี้ย่านี่แม่งแทบเต็มหน้าจอนะเพื่อนนะย่าแม่งแทบเต็มหน้าจอเมื่อกี้ แต่สามหมื่นหก เชี่ยขนลุก เดี๋ยวกูออกจากงานเลยเนี่ยเดี๋ยวกูออกจากงานเลย <laughs> บูดิครับ บูดิเพื่อนวันนี้พอนะวันนี้พอแค่นี้นะเพื่อนนะ ขอนะขอนะขอเก็บไว้นะขอเก็บไว้นะเดี๋ยวทำไฮไลท์ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้วันนี้เอาแค่นี้นะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยนะ จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อนนะเข้าไปรับโบนงโบนัสอะไรกันได้นะ มีโบนัสแจกอั่งเปาไอ้นี่เทศกาลตรุษจีนอยู่นะเพื่อนนะไป ไปเพื่อน